จะพาไปดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
ค่ะ
เป็นเหตุสลดใจที่รถอเนกประสงค์ขนแรงงานต่างชาติชาวเมียนมาค่ะ แล้วก็เสียหลักตกคลองชลประทาน เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตไปถึง เก้า คนค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนเลียบคลองชลประทานหมู่ สี่ ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี ที่เกิดเหตุพบรถอเนกประสงค์จมอยู่ในคลอง แล้วก็มีการดึงกันขึ้นมาสภาพรถกระจกด้านหน้าแตกเลยค่ะ ยางหลังด้านซ้ายระเบิด ตรวจสอบภายในรถพบผู้เสียชีวิตจำนวนมากเลย นอนกองอัดแน่นกันอยู่ทั้งหมด เก้า คน เป็นชาย แปด คนค่ะ หนึ่งในนั้นเป็นเด็กเล็กด้วยนะคะ แล้วก็มีผู้หญิงอีกหนึ่งคน ทั้งหมดเป็นชาวเมียนมา แล้วก็ที่ข้อมือด้านขวาของผู้เสียชีวิตทุกรายค่ะ จะมีเชือกฟางสีฟ้าผูกเอาไว้เป็นสัญลักษณ์ ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นรถคันนี้ขับมาถึงที่เกิดเหตุ ยางรถด้านซ้ายเกิดระเบิดทำให้รถเสียหลักตกคลอง จากนั้นเห็นคนบางส่วนออกมาจากรถ แล้วก็มีรถมารับไปค่ะ
เห็นมันว่ายน้ำไปสี่ห้าคนแล้ว
อ๋อ
เราไปเราไปอีกคันนึงเขามารับไปแล้ว
มันเสีย ไม่ เสียงมันดังมากเลยใช่ไหม
ได้ยินโอ้โหตรงเนี้ยปัง
แล้วแล้วมันก็ลงไม่ได้ยินเสียงตอนตกน้ำไม่ได้อะไร
เห็น ใช่หมดเลยครับ พอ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 ไปถึงตรงนู้นนะจมแล้วนะรถจมแล้ว
เออ
มีคนว่ายน้ำไปสี่คน
เออ
ข้ามฝั่งพ้นสามคนอยู่นี่คนหนึ่งเป็นสี่คน
เออ
แล้วก็มีคนรถคันดำๆมามารับไป
ตำรวจคาดว่ารถคันนี้ลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเพื่อไปส่งยังปลายทาง โดยพยายามใช้เส้นทางสายรองเพื่อเลี่ยงการตรวจจับของตำรวจค่ะ แต่คาดว่าน้ำหนักบรรทุกน่ะน่าจะมากเกินไปทำให้ยางระเบิดก่อนเสียหลักตกลงไปในคลองชลประทาน ขณะนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวคนขับรถ แล้วก็แรงงานอีก หก คนที่หลบหนีไปนะคะ ส่วนผู้เสียชีวิตได้ส่งไปชันสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลราชบุรีแล้วค่ะ
เคสนี้เนี่ยคือมันอาจจะมากกว่าเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ เพราะว่ามันสะท้อนถึงเรื่องของการที่คนเนี่ยลักลอบนำเข้าแรงงานผิดกฎหมาย
ค่ะ
อืม
ก็ยังมีอย่างต่อเนื่องเขาต้องเสียค่าหัวเสียค่าจ้างอะไรด้วยนะ
ค่ะ
ใช่
นะแล้วก็มาประสบอุบัติเหตุแบบนี้แล้วสวัสดิภาพในชีวิตเนี่ยความปลอดภัยไม่มีเลย
ค่ะ
ครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ